สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะ กับคุณครูจุฬาลักษณาประพันธ์นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนหน่วยที่ห้านะคะ แรงจูงใจในองค์การนะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ หัวข้อที่หนึ่งก็คือความหมายของแรงจูงใจและการจูงใจ หัวข้อที่สองลักษณะของแรงจูงใจ หัวข้อที่สามที่มาของแรงจูงใจ และหัวข้อที่สี่ความสำคัญของแรงจูงใจ จูงใจ แรงจูงใจเกิดจากสิ่งเร้าภายในและภายนอกตัวบุคคล แรงจูงใจเป็นสิ่งควบคุมพฤติกรรมของมนุษย์ อันเกิดจากความต้องการ ความปรารถนาสิ่งใด ย่อมนำมาซึ่งความสำเร็จในกระบวนการการบริหารงานต่อไป แรงจูงใจคือ พลังผลักดันให้คนมีพฤติกรรมกำหนดทิศทางและเป้าหมายของพฤติกรรมนั้น คนที่มีแรงจูงใจสูงใช้ความพยายามไปสู่เป้าหมายโดยไม่ลดละ แต่คนที่มีแรงจูงใจต่ำจะไม่แสดงพฤติกรรมหรืออาจล้มเลิกการกระทำก่อนบรรลุเป้าหมาย แรงจูงใจจะเกี่ยวข้องกับองค์ประกอบที่สำคัญสองประการคือ องค์ประกอบที่หนึ่ง เป็นกลไกที่ไปกระตุ้นพลังของร่างกายให้เกิดการกระทำ องค์ประกอบที่สอง เป็นแรงบังคับให้กับพลังของร่างกายที่จะกระทำอย่างมีทิศทาง การจูงใจหมายถึง กระบวนการที่บุคคลถูกกระตุ้นจากสิ่งเร้า โดยจูงใจให้กระทำหรือดิ้นรนเพื่อให้บรรลุจุดประสงค์บางอย่าง ซึ่งจะเห็นจากพฤติกรรมที่ไม่ใช่เป็นเพียงการตอบสนองต่อสิ่งเร้าปกติธรรมดา แต่ต้องเป็นพฤติกรรมที่มีความเข้มข้น มีทิศทางจริงจัง มีเป้าหมายชัดเจนว่าต้องการไปสู่จุดใด และพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเป็นผลสืบเนื่องมาจากแรงผลักดัน หรือแรงกระตุ้นที่เรียกว่าแรงจูงใจ ลักษณะของแรงจูงใจ ข้อหนึ่ง แรงจูงใจภายใน Intrinsic Motive แรงจูงใจภายในเป็นสิ่งผลักดันภายในตัวบุคคลซึ่งอาจจะเป็นเจตคติ ความคิด ความสนใจ ความตั้งใจ การมองเห็นคุณค่า ความพอใจ ความต้องการ เป็นต้น สิ่งต่างๆ มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมค่อนข้างถาวร เช่น คนงานที่เห็นองค์การคือสถานที่ให้ชีวิตแก่เขาและครอบครัว เขาก็จะจงรักภักดีต่อองค์การ องค์การบางแห่งขาดทุนในการดำเนินการ ก็ไม่ได้จ่ายค่าตอบแทนที่ดี ด้วยความผูกพัน พนักงานก็ร่วมกันลดค่าใช้จ่ายและช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่ ใจภายนอก Extrinsic Motive แรงจูงใจภายนอกเป็นสิ่งผลักดันภายนอกตัวบุคคล ที่มากระตุ้นให้เกิดพฤติกรรม อาจจะเป็นการได้รับรางวัล เกียรติยศ ชื่อเสียง คำชม หรือคำยกย่อง แรงจูงใจนี้ไม่คงทนถาวร บุคคลแสดงพฤติกรรมเพื่อตอบสนองสิ่งจูงใจดังกล่าวเฉพาะกรณีที่ต้องการสิ่งตอบแทนเท่านั้น ที่มาของแรงจูงใจ ข้อ หนึ่ง ความต้องการ Need เป็นสภาพที่บุคคลขาดสมดุล ทำให้เกิดแรงผลักดันให้บุคคลแสดงพฤติกรรม เพื่อสร้างสมดุลให้ตนเอง เช่น เมื่อรู้สึกเหนื่อยล้าก็จะนอนหรือนั่งพัก ความต้องการมีอิทธิพลมากต่อพฤติกรรม เป็นสิ่งกระตุ้นให้บุคคลแสดงพฤติกรรมเพื่อบรรลุจุดมุ่งหมายที่ต้องการ นักจิตวิทยาแบ่งความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ ที่จะทำให้เกิดแรงจูงใจได้ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง แรงจูงใจทางด้านร่างกาย Physical Motivation เป็นความต้องการเกี่ยวกับอาหาร น้ำ การพักผ่อน การได้รับความคุ้มครอง ความปลอดภัย การได้รับความเพลิดเพลิน การลดความเคร่งเครียด แรงจูงใจนี้จะมีสูงมากในวัยเด็กตอนต้น และวัยผู้ใหญ่ตอนปลาย เนื่องจากเกิดความเสื่อมของร่างกาย สอง แรงจูงใจด้านสังคม Social Motivation แรงจูงใจด้านนี้สลับซับซ้อนมาก เป็นความต้องการที่มีผลมาจากด้านชีววิทยาของมนุษย์ที่ต้องการอยู่ร่วมกันกับครอบครัว เพื่อนฝูงในโรงเรียน เพื่อนร่วมงาน เป็นความต้องการส่วนบุคคลที่ได้รับอิทธิพลมาจากสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรม ความแตกต่างของแรงจูงใจด้านสังคมและแรงจูงใจด้านร่างกาย คือแรงจูงใจด้านสังคมเกิดจากพฤติกรรมที่เขาแสดงออกด้วยความต้องการของตนเอง มากกว่าผลตอบแทนจากวัตถุและสิ่งของ จุดสาม แรงขับ Drive เป็นแรงผลักดันที่เกิดจากความต้องการทางกายและสิ่งเร้าภายในตัวบุคคล ความต้องการและแรงขับมักเกิดควบคู่กัน เมื่อเกิดความต้องการแล้ว ความต้องการนั้นไปผลักดันให้เกิดพฤติกรรมที่เรียกว่าเป็นแรงขับ เช่น ในการประชุมหนึ่งผู้เข้าประชุมทั้งหิวทั้งเหนื่อย แทนที่ประชุมจะราบรื่นก็อาจจะเกิดการขัดแย้ง เพราะว่าทุกคนหิว จึงทำให้รีบสรุปการประชุมอาจทำให้ขาดการไตร่ตรองที่ดีได้ สิ่งล่อใจ Incentive เป็นสิ่งชักนำบุคคลให้กระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ไปสู่จุดมุ่งหมายที่ตั้งไว้ ถือเป็นแรงจูงใจภายนอก เช่น ต้องการให้พนักงานมาทำงานสม่ำเสมอ ก็ใช้วิธีการยกย่องพนักงานที่ไม่ขาดงาน โดยจัดสรรรางวัลในการคัดเลือกพนักงานที่ไม่ขาดงานหรือมอบโล่ให้แก่ฝ่ายที่ทำงานดีเด่นประจำปี สิ่งล่อใจอาจเป็นวัตถุหรือคำพูดที่ทำให้บุคคลพึงพอใจ หนึ่งจุดห้า การตื่นตัว Arousal เป็นภาวะที่บุคคลพร้อมที่จะแสดงพฤติกรรม เช่น สมองพร้อมที่จะคิด กล้ามเนื้อพร้อมที่จะเคลื่อนไหว องค์การที่มีบุคลากรตื่นตัว ก็ย่อมส่งผลให้ทำงานดี ธรรมชาติพฤติกรรมของมนุษย์มีการตื่นตัว สาม ระดับ ข้อ หนึ่ง การตื่นตัวระดับสูง จะตื่นตัวมากจนกลายเป็นตื่นตกใจหรือตื่นเต้นมากเกินไปทำให้ขาดสมาธิ ข้อ สอง การตื่นตัวระดับกลางคือการตื่นตัวระดับที่ดีที่สุด ข้อ สาม การตื่นตัวระดับต่ำมักจะทำให้การทำงานเฉื่อยชา หนึ่งจุดหก การคาดหวัง Expectancy เป็นการตั้งความปรารถนาที่จะเกิดขึ้นของบุคคลในอนาคต เช่น พนักงานคาดหวังว่าเขาจะได้รับโบนัสประมาณ สี่ถึงห้า เท่าของเงินเดือนในปีนี้ การคาดหวังทำให้พนักงานมีชีวิตชีวา บางคนอาจสมหวัง บางคนอาจผิดหวังก็ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่คาดหวังมักไม่ตรงกันเสมอไป ถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นห่างกับสิ่งที่คาดหวังมาก ก็อาจจะทำให้พนักงานคับข้องใจในการทำงาน การคาดหวังทำให้เกิดแรงผลักดัน หรือเป็นแรงจูงใจที่สำคัญต่อพฤติกรรม ถ้าองค์การกระตุ้นให้พนักงานยกระดับผลงานของตนเองได้และพิจารณาผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่พนักงานคาดหวังว่าควรจะได้ ก็จะเป็นประโยชน์ทั้งองค์การและพนักงาน การตั้งเป้าหมาย Goal Setting เป็นการกำหนดทิศทางและจุดมุ่งหมายปลายทางของการกระทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งของบุคคล จัดเป็นแรงจูงใจภายในของบุคคลผู้นั้นในการทำงาน ธุรกิจที่มุ่งเพิ่มปริมาณและคุณภาพ มีการตั้งเป้าหมายในการทำงาน เพราะจะส่งผลให้การทำงานมีแผนในการดำเนินการเหมือนเรือที่มีหางเสือคอยควบคุม เนื่องจากมีเป้าหมายชัดเจน ความสำคัญของการจูงใจ พลัง Energy เป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญต่อการกระทำหรือพฤติกรรมของมนุษย์ในการทำงานใดๆ ที่มีแรงจูงใจในการทำงานสูง ย่อมทำให้ขยันขันแข็ง กระตือรือร้น กระทำให้สำเร็จ ซึ่งตรงกันข้ามกับบุคคลที่ทำงานประเภทที่เรียกว่า เช้าชามเย็นชาม ที่ทำงานเพียงเพื่อให้ผ่านไปวันๆ ความพยายาม Persistence ทำให้บุคคลมีมานะ อดทน บากบั่น คิดหาวิธีการนำความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ตนมาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่องานให้มากที่สุด ไม่ท้อถอยหรือละความพยายามง่ายๆ แม้งานจะมีอุปสรรคขัดขวาง เมื่องานได้รับผลสำเร็จด้วยดี ก็มักคิดหาวิธีการปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ การเปลี่ยนแปลง Variability รูปแบบทำงานหรือวิธีทำงานในบางครั้งก่อให้เกิดการค้นพบช่องทางดำเนินงานที่ดีกว่า หรือประสบผลสำเร็จมากกว่า นักจิตวิทยาบางคนเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเครื่องหมายของความเจริญก้าวหน้าของบุคคล แสดงให้เห็นว่าบุคคลกำลังแสวงหาการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้ชีวิต บุคคลที่มีแรงจูงใจในการทำงานสูง มักดิ้นรนเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ใดๆ หากไม่สำเร็จจะพยายามค้นหาสิ่งผิดพลาด และพยายามแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้นในทุกวิถีทาง ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการทำงานจนในที่สุดทำให้ค้นพบแนวทางที่เหมาะสม ซึ่งอาจแตกต่างไปจากแนวทางเดิม บุคคลที่มีแรงจูงใจในการทำงาน จะเป็นบุคคลที่มุ่งมั่นทำงานให้เกิดความเจริญก้าวหน้า และมุ่งมั่นทำงานที่ตนรับผิดชอบ จัดว่าบุคคลผู้นั้นมีจรรยาบรรณในการทำงาน Work Ethic ผู้มีจรรยาบรรณในการทำงาน จะเป็นบุคคลที่มีความรับผิดชอบ มั่นคงในหน้าที่ มีวินัยในการทำงาน ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ